ตอนนี้คือขึ้นแท็กซี่มาสิงคโปร์แล้วแบบ รถชนจ้า หลังแบบ
มันถ่ายไม่เห็นอะ
นี่ไอ้นี่คิ้วบวมน่าจะคิ้วบวมอยู่มือถือกระเด็นใส่หัว เจ็บมากไหมมึง
เจ็บ
เออเจ็บ
Are you okay or not?
Yeah.
วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดค่ารักษาของคุณบุ๋มปนัดดาค่ะที่มีการโดนรถชนโครมใหญ่เลยนะคะที่สิงคโปร์ค่ะหลังจากที่ชนปุ๊บเธอก็เข้าไปนอนโรงพยาบาลแค่วันเดียวคุณผู้ชมคะเจ้าตัวบอกว่าอยากจะรีบหายทันทีเลยค่ะค่าใช้จ่ายแพงมากเรื่องนี้นะคะทำเอาหลายคนเป็นห่วงค่ะเพราะว่าคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะคะมีการออกมาโพสต์คลิปที่โดนรถชนอย่างจังที่สิงคโปร์ค่ะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะเดินทางไปถึงเองนะคะแล้วก็ยังไม่ทันได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยค่ะโดยทางด้านของบุ๋มปนัดดานะคะได้มีการถ่ายคลิปเล่าเหตุการณ์ขณะที่เรียกได้ว่าเกิดเหตุนะคะตอนที่รถชนค่ะมีอาการเจ็บหลังมากเลยเธอก็บอกว่ารวมถึงมึนหัวเล็กน้อยด้วยนะคะสีหน้าค่อนข้างจะตกใจค่ะมีการระบุแคปชั่นเหมือนกันนะคะบอกว่าต้อนรับการมาถึงสิงคโปร์ด้วยรถชนจ้าโครมใหญ่มากโดนชนจากทางด้านหลังนะคะเพื่อนฝนเนี่ยมือถือหลุดแล้วก็กระเด็นกระแทกตาเลยส่วนของบุ๋มเนี่ยระบมหลังแล้วก็เหมือนช่วงล่างกับคอนะคะมึนหัวจนอยากจะอาเจียนปลอดีที่เราแบบคาดสายแล้วก็มันแน่นจนตัวขยับไม่ได้เลยแต่ก็เกิดแรงกระแทกหนักอยู่กลางดึกของวันนั้นคุณผู้ชมคะคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โดนรถชนใช่ไหมคะเธอก็เลยออกมาโพสต์รูปภาพค่ะที่ตัวเองเนี่ยนอนอยู่โรงพยาบาลอาการก็ไม่ดีขึ้นนะคะมีอาการปวดร้าวไปที่หลังและคอค่ะรวมถึงมีอาการอาเจียนเป็นเลือดร่วมด้วยนะคะพร้อมกับมีการระบุข้อความอีกเช่นเดียวกันค่ะบอกว่าอ่ะไม่รอดค่ะเพื่อนฝนเนี่ยมึนหัวอาเจียนหลายรอบเลยส่วนบุ๋มเนี่ยปวดร้าวด้านหลังแบบช่วงล่างแล้วก็คออาเจียนมีเลือดปน2รอบหมอก็เลยมีการฉีดยาแล้วก็เอ็กซเรย์เรียบร้อยผลตรวจก็คือมีกล้ามเนื้อบริเวณคอกับหลังด้านล่างเนี่ยอักเสบเฉียบพลันนะคะรวมถึงเหมือนว่ามีผลกับเส้นประสาทค่อยๆรักษากันไปค่ะขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะมาสิงคโปร์เป็นร้อยครั้งแล้วไม่เคยเจออุบัติเหตุบนถนนเลยแล้วไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองต้องขอขอบคุณน้องโบชมพูที่มาดูแลที่โรงพยาบาลจนเรียบร้อยทุกอย่างเลยขอบคุณมากๆจริงๆแน่นอนค่ะว่าล่าสุดนะคะหลังจากที่เข้าโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วทางด้านของบุ๋มปนัดดาเองเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยค่าใช้จ่ายค่ะที่ต้องมีการรักษานะคะโดยมีการโพสต์อีกครั้งหนึ่งค่ะบอกว่า หายดีแล้วหายดีแล้วทุกคนเพราะว่าเจอค่าหมอไป 20,000 กว่าประสบการณ์เข้าโรงพยาบาลที่สิงคโปร์เอ็กซเรย์คอกับหลังฉีดยาแก้ปวด1เข็มยาได้มากลับบ้านสัก4อย่างแล้วก็ได้มีการใช้ยาคลายกล้ามเนื้อด้วยมียาคลายกล้ามเนื้อด้วยแก้อาเจียนด้วยบำรุงประสาทด้วยแล้วก็แผ่นแปะแก้ปวดพร้อมกับเจอค่าหมอตอนดึกค่าเอกสารที่ขอกลับบ้าน 20,000 กว่าบาทหายดีเลยจ้าแม่แข็งแรงแล้วจริงๆโอ้โหค่าใช้จ่ายคือแบบกระอักคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าราคาแรงมากๆเลยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางทีมข่าวไทยนิวส์เองเนี่ยต้องขอส่งกำลังใจให้แม่บุ๋มแล้วก็ขอให้คุณบุ๋มเนี่ยหายจากอาการเจ็บป่วยโดยเร็วค่ะ